สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกวางอีซูซุโปรแซ่บนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อดิเลกครับ
ชื่อเล่นชื่อว่า
ชื่อเล็กครับ
ชื่อเล็กนะคะ คุณเล็กมาออกรถรุ่นอะไรคะ
อีซูซุ4ประตูตัว Z ครับเกียร์ออโต้ครับผม
ค่ะ แล้วก็สัญญาผ่านง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
ไม่ใช้คนค้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ของแถมครบไหมคะ
ครบครับผม
โอเค แล้วก็การบริการของพี่กวางเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีมากครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีใครนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ น้องควรจะทำยังไงหรือว่าแนะนำใครดีคะ แนะนำให้มาออกกับใครดีคะ
ก็ถ้า
ค่ะ
อยากออกรถอีซูซุก็แนะนำให้มาออกกับพี่กวางได้เลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอให้รถคันนี้นะคะ ก็นำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ถูกหวยนะคะ รางวัลที่1นะคะ เลขทะเบียนนะคะ 5980 งวดนี้ขอให้ออกนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกการเดินทางเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาออกกับพี่กวางนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ กับกวางอีซูซุโปรซ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ